สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่แหนม พี่น้ำค่ะ วันนี้พี่แหนมและพี่น้ำนะคะ มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมกันหรือยังคะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องกิจวัตรประจำวันกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
EdTech Kids Songs ร้องเพลงกับนานา
ตื่นเสร็จก็เก็บที่นอน เรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำชื่นใจทุกวัน ไม่ต้องบอกกันหนูทำเองได้ แต่งตัวทาแป้งเร็วไว เสร็จแล้วทานข้าวล้างจาน พร้อมไปโรงเรียนทุกวัน ไม่ต้องบอกกันหนูทำเองได้ ของเล่นเราก็แบ่งปัน ต่อแถวและไม่แย่งกัน กลับบ้านอาบน้ำเร็วพลัน เข้านอนหัวค่ำหนูทำเองได้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงที่พี่เตรียมมาให้เด็กๆฟังวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย งั้นเรามาทบทวนเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ว่าในแต่ละวันเด็กๆไปทำอะไรมาบ้าง ตื่นนอนเด็กๆตื่นนอนกันแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ เข้าห้องน้ำแปรงฟัน อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเด็กๆแต่งตัวกันเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
และเด็กๆอย่าลืมทานอาหารกันด้วยนะคะ เพราะอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก่อนจะทานอาหารเด็กๆต้องล้างมือก่อนนะคะ
โรงเรียนเด็กๆไปโรงเรียนกันแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ ไปทำกิจกรรมกับคุณครูและเพื่อนๆ ไปเล่นกับเพื่อนๆ พอเด็กๆกลับไปที่บ้าน เด็กๆก็ทบทวนบทเรียน ทบทวนหนังสือ ว่าเด็กๆเรียนกับคุณครูมามีอะไรบ้าง
ค่ะ และเด็กๆอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะค คะ เพราะฟันของเราจะได้แข็งแรง เข้านอน เด็กๆเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเลยกันเลยใช่ไหมคะ เพราะเด็กๆจะได้ตื่นเช้ามา การตื่นเช้าจะทำให้ร่างกายเราสดชื่น เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องกิจวัตรประจำวันที่พี่แหนมและพี่น้ำนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้
และเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พี่แหนมและพี่น้ำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย